สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็ สมาชิกทุกคนนะครับที่ติดตามเพจติดตามช่อง Gay Around the World นะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่อากาศร้อนนะครับทั้งที่เมื่อคืนฝนก็ตกแต่มันก็ตกไม่มากเนาะ แล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะที่บอกเลยว่ายุ่งเรื่องงานมากๆนะแต่ก็ดีที่ยุ่งเรื่องงานเพราะว่าถ้าเรามายุ่งเรื่องงานเดี๋ยวเราจะไม่มีเงินนะครับเดี๋ยวจะไม่มีเงินมาจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตมา ทำคลิปนะฮะให้ทุกคนได้รับชมนะครับได้เสพอรรถรสนะฮะของคำพูดนะครับ ทีนี้ก็คือจะมีแบบเหมือนว่า คนเข้ามาเมนใต้คลิปว่าทำไมพูดจาหยาบคายจังเลยพูดจาได้หยาบมากๆพูดจาไม่เพราะเลยอะไรอย่างเงี้ยคือ อย่างแรกเนี่ยอันจะบอกเลยนะถ้าคนที่รู้จักตัวตนของความเป็นอันจริงๆจะรู้ว่าไม่ใช่ไฮโซแต่ก็ถูกเลี้ยงมาให้โตแบบผู้ดีดังนั้นจึงจะสังเกตทุกครั้งว่าทำไมพูดรอเรือค่อนข้างที่จะ รอมากเพราะอันได้เกรดสีวิชาภาษาไทย แต่บางครั้งเนี่ยก็พูด รอเรือควบกล้ำหรือรอลิงไปปนกันนะฮะแต่บางครั้งการที่เราพูดรอกับรอผิดนะฮะก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเพราะดีกว่าว่าบางคนไทยบางคนส่วนใหญ่ไม่พูดเลยไอ้คำว่ารอกับรอเนี่ยนะดังนั้นเวลาคนเราพูดผิดนิดหน่อยก็จะมีการถูกจับผิดเลยพูด อะไรไม่ชัดอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ว่ากันแต่เราอะรู้ดีว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับทีนี้อีกคนนึงก็บอกว่าทำไมพูดจาไม่เพราะเลยนะพูดจาหยาบอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคืออันจะบอกว่า ไอ้คำที่พูดไปทั้งหมดนะไออีมึงกูอะไรน่ะหรือไอ้หน้าอะไรทั้งหมดน่ะ เขาเรียกว่ามันเป็นอรรถรส มันเป็นอรรถรสรู้จักไหมอรรถรส ถ้าเราไปพูดอะไรที่มันมีสาระมีวิชาการมากเกินไปเนี่ยคนไทยไม่ชอบคนไทยไม่ค่อยดูคนไทยไม่ชอบเลยเพราะมันเครียดดังนั้นเวลาเราคุยเนี่ยเราจึงต้องคุยสาระที่มันสอดแทรกไปด้วยความตลกปกฮาแล้วสอดแทรกในเรื่องของถ้อยคำที่มันมีอรรถรสชวนฟังถามซิว่าอยู่ดีๆใครมันจะพูดไปพูดไอ้หน้านั่นไอ้หน้านี่ไอ้นั่นนู่นนี่มันไม่มีใครหรอกนะฮะแล้วส่วนตัวอันเองเนี่ยโดยเป็นปกติก็จะไม่พูดคำพูดเหล่านี้อยู่แล้วหรือคนที่มาด่าอันว่าพูดจาหยาบโลนหยาบคายอยู่ที่บ้านไม่เคยพูดเหรอชาตินี้ไม่เคยพูดเหรออย่าดัดจริตเพราะสังคมไทยมีคนดัดจริตแบบนี้นะประเทศชาติเนี่ยมันถึงไปไหนไม่ได้ คือมันเหมือนว่าปากว่าตาขยิบ แต่ขอใช้คำพูดคำนี้เลยนะหีอยากปากปฏิเสธหีอยากปากปฏิเสธรู้จักแม้คำนี้จริงๆอยู่บ้านนะก็พูดกันนั่นแหละอยู่กับเพื่อนก็พูดกันนั่นแหละนะแต่พอเจอคุณพูดหน่อยทำไมดัดจริตคนนั้นก็พูดจาไม่ดีคนนี้พูดจาไม่เพราะ ไม่ใช่ว่าไม่เพราะนะแต่อย่างที่บอกการพูดการทำอะไรออกมาบางครั้งอ่ะมันคือการแสดงทั้งหมดเพราะว่าตัวตนจริงๆก็ไม่ได้ไปพูดอะไรแบบนั้นอยู่แล้วแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งไว้พยายามโยงอันนะไออีกเม้นหนึ่งพยายามโยงอันไปเกี่ยวข้องกับดีเจมะตูมบอกว่าอยากจะเด่นอยากจะดังทำตัวเป็นเน็ตไอดอลเลียนแบบดีเจมะตูมขอโทษอีหนูลูกแม่ ไม่ต้องจ้ะเพราะแม่ไม่ได้อยากเป็นเน็ตไอดอลทุกวันนี้มีงานมีการทำไม่เคยโชว์โนไม่เคยโชว์จิ๋มไม่เคยโชว์ช้างน้อยจ้าแต่ถ้าเมื่อก่อนนะโชว์เต็มที่ และอย่างหนึ่งเนี่ยขอบคุณมากๆเลยที่เอาไปเปรียบเทียบกับดีเจมะตูมแต่ไม่ต้องหรอกนะเพราะว่าดีเจมะตูมอ่ะเขาก็ดังของเขาอันนี้ก็เป็นแค่คนธรรมดาของเขาก็เป็นดาราเป็นพิธีกรเป็นนักแสดงอะไรของเขาไปมันก็เรื่องของเขาจะบ้าเลยมาโยงให้ไปเกี่ยวข้องกับเจมะตูมจะบ้าหรือเปล่านี่มีจุดยืนเป็นของตัวเองพูดก็พูดแบบนี้น้ำเสียงก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่เคยดัดคือว่าพยายามอย่าโยงอันนะไปยุ่งเกี่ยวกับ บุคคลคนอื่นนะแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเลียนแบบใครแต่ที่ทำคลิปออกมาแต่ละคลิปทำออกมาเพื่อให้มันจรรโลงสังคมแล้วคนที่ฟังคลิปนี้ถ้าหากว่ารอยหยักในสมองมันมีเยอะกว่ารอยหยักของเส้นหมอยมันก็จะคิดได้ว่า สิ่งที่อันพูดเนี่ยเราได้อะไรคือไม่ใช่แบบว่าจับผิดนั่นนู่นนี่แล้วจะมาด่าว่าอีตุ๊ดควายบ้าหรือเปล่าครับคุณน้องคุณรู้แม่เนี่ยสูงแค่155มันตุ๊ดควายตรงไหนละบ้าตุ๊ดควายเป็นยังไงมันต้องร่างใหญ่ร่างโตใช่ไหม เดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับไอ้พวกเรื่องการเหยียดเพศออกมาเนี่ยฮะอีกสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวขอให้ว่างๆก่อนเห็นไหมวันนี้ไม่พูดคำหยาบเลยมีแค่นิดเดียวจำไว้นะอรรถรสแต่ก็ต้องขอขอบคุณแหละทุกเม้นที่เข้ามาด่ามาจิกมากัดก็สนุกดีนะแล้วก็ขอขอบคุณด้วยคนที่เข้ามาชื่นชมขอบคุณมากครับ